สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาอธิบายการสร้างคอนเทนต์นะครับ ที่เป็นคลิปหรือสื่อวิดีโอใช้ในการสอนออนไลน์นะครับ หรือประกอบการสอนก็แล้วแต่ คือจริงๆแล้วมันมีหลายวิธีมากๆที่จะทำคลิปออกมานะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำอันที่ผมคิดว่ามันง่ายที่สุด และคุณครูส่วนใหญ่น่าจะคุ้นเคยกับโปรแกรมนี้อยู่แล้วก็คือ powerpoint นั่นเองนะครับ ใครที่ใช้ powerpoint เวอร์ชันสองพันสิบสาม ขึ้นไปจะสามารถ export ออกมาเป็นวิดีโอได้แน่นอน แต่คนที่ใช้เวอร์ชันที่เก่ากว่านั้น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ โอเค อุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับ อย่างง่ายที่สุดเลย ถ้าใครใช้คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ พี ซี นะครับ จะต้องมีไมโครโฟน ส่วนคนที่ใช้โน้ตบุ๊กหรือแล็ปท็อปนะครับ มันจะมีไมโครโฟนอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ก็จะสะดวกหน่อย อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็เปิด powerpoint ขึ้นมา มันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาสร้างสไลด์ หรือสื่อที่ใช้ในการเรียนนะครับ สมมุติในคลิปนี้ผมจะสอนเกี่ยวกับอาณาจักรสุโขทัย อ่ะ ผมก็ทำสไลด์ขึ้นมา สไลด์ที่หนึ่งผมก็เอาเป็นเกี่ยวกับอธิบายเรื่องแผนที่แล้วกัน อ่ะ สไลด์ที่สอง ผมก็สอนเกี่ยวกับ เจ ดี สมมุติ สมมุตินะ อ่ะ ทีนี้เราก็ทำสไลด์ตกแต่งให้สวยงาม จะทำกี่สไลด์อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณครูผู้สอนนะครับ สมมุติวันนี้ผมทำแค่นี้แล้วกัน วิธีต่อไปเราจะเอาเสียงของเราที่เราบรรยายเนี่ยเข้าไปนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพูดในกรณีที่คนไม่ได้ลง plugin ของ Office Mix ถ้าลง Office Mix จะได้ Panel นี้ขึ้นมา ซึ่งอันนี้ผมไม่อธิบายในคลิปนี้นะครับ แต่จะใช้วิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับคนที่ไม่ได้ลง plugin ก็คือให้ไปที่ Insert หรือถ้าเป็นภาษาไทยจะใช้คำว่าแทรกนะครับ อ่ะ ไปที่ Insert แล้วเลื่อนเมาส์มาที่ Audio นะครับ แล้วก็กด แล้วคลิกที่ Record Audio จะขึ้นผังที่ใช้ในการบันทึกเสียงขึ้นมานะครับ ให้เรา rename มันเป็นอะไรก็ได้ครับ ศูนย์หนึ่ง หรืออะไรก็แล้วแต่นะ สมมติผมใส่ ศูนย์หนึ่ง แล้วกัน ทีนี้ผมจะเริ่มอัด ผมก็กดปุ่มสีแดงตรงนี้เป็นการอัด คลิกเข้าไป พอคลิกแล้วสังเกตตัวเลขตรงนี้ฮะ มันจะเริ่มนับ ถ้าเลขเริ่มนับ หมายความว่าตอนนี้มันกำลังบันทึกเสียงเราอยู่นะครับ ตอนนี้ให้เราบรรยายไป ให้เราอธิบายหรือให้เราสอนไป แล้วเสียงมันก็จะถูกบันทึกลงไปนะครับ อ่ะ สมมุติว่าเราบรรยายเสร็จแล้ว อธิบายเสร็จแล้ว สไลด์นี้เราพอแค่นี้แล้ว ให้เรากด stop อ่า แล้วก็กดโอเค เราจะได้ไอคอนเสียงขึ้นมาคือตัวนี้นะครับ ให้เราเอาไปหลบไว้ ไม่ให้มันเกะกะ ไอเจ้าไอคอนเสียงตัวนี้นะครับ เวลาเรา Presentation ปกติโดยทั่วไปเนี่ย เราจะต้องไปสร้าง sequence ให้มัน ก็คือไปสร้างลำดับให้มันว่าให้มันมีเสียงออกมาเมื่อไหร่คือตรงนี้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราทำออกมาเป็นคลิปวิดีโอนะครับ เราไม่ต้องไปสร้าง sequence มันก็ได้ เดี๋ยวมันจะยุ่งยากเกินไปนะครับ อันนี้คลิปแรกเอาง่ายๆก่อนนะครับอ่ะทำเสร็จแล้วในสไลด์ที่หนึ่ง สไลด์ที่สอง เราจะอัดคำบรรยายลงไป เราก็คลิกที่สไลด์ที่สองนะครับ แล้วไปที่แทรกหรือ insert เหมือนเดิม แล้วก็ audio ตรงนี้ คลิกลงไป แล้วกด record audio คลิกเข้าไป อ่า เมื่อกี้เป็น ศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมครับ ไฟล์นี้เราก็ตั้งชื่อไม่ให้มันซ้ำกันเป็น ศูนย์สอง ก็ได้ และเราก็กด record ปึ๊บ ตอนนี้มันกำลังบันทึกเสียงเราอยู่ เราก็อธิบายไปเกี่ยวกับสไลด์นี้ อ่ะ สุโขทัยมีดินแดนเท่านี้นะ สีเหลืองเป็นสุโขทัย มีประเทศเพื่อนบ้านคือล้านนา อะไรเงี้ย เราก็บรรยายไป พอเป็นที่น่าพอใจแล้วสำหรับสไลด์นี้ พอแค่นี้เราก็กด stop ปึ๊บ และเราก็กดโอเค อ่ะ เราก็จะได้ไอคอนเสียงมานะครับ เราก็เอาไปแอบไว้เหมือนเดิม สไลด์ที่สามก็ทำเหมือนกันครับ อย่าลืมนะครับ ไปที่ insert ก่อนนะครับ ไม่งั้นจะหาตัวนี้ไม่เจอนะครับ จะอยู่ข้างบน insert แล้วก็มาที่ audio record audio แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ไม่ให้มันซ้ำกันอ่ะเป็น ศูนย์สาม แล้วก็กดบันทึก อธิบายไป เจดีย์ในสมัยสุโขทัยเป็นแบบทรงพุ่มข้าวบินในลักษณะตามรูปอะไรอย่างนี้อ่ะ สมมติเสร็จแล้วกด stop ปุ๊บ แล้วก็กดโอเค อ่ะ ไอคอนเสียงออกมา เราทำแบบนี้จนครบทุกสไลด์ที่เราต้องการจะสอนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาทุกสไลด์ที่เราทำเนี่ย ให้สรุปออกมาเป็นคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งเนี่ย วิธีการทำนะครับ เราไปที่ไฟล์ อ่า ปกติเวลาเราเซฟเนี่ย งาน powerpoint เนี่ย เราเลือกเซฟหรือ Save As ถูกต้องไหมฮะ ในกรณีเนี้ยเราจะ export หรือเราจะเอาออกมัน เอามันออกมาเนี่ย เป็นวิดีโอนะครับ ให้เราเลือกตัวนี้ครับ export ถ้าเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยนะครับ น่าจะเป็นคำว่าส่งออกประมาณนั้นนะครับ กด export อ่า จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้เราเลือก create a video นะครับ หรือสร้างวิดีโอ ก็คลิกลงไป อ่ะ จะมีตัวแบบนี้ขึ้นมานะครับ อันที่หนึ่งตัวนี้คือความชัด ถ้าตัวเลขสูงมากเท่าไหร่ยิ่งชัดขึ้นนะครับ ปกติแล้วหน้าจอของพวกเราทุกวันนี้ก็แนะนำให้เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ขึ้นไปแล้วกันจะได้ดูชัดๆหน่อยอ่ะผมเลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ อันที่สองเนี่ยยังไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ในกรณีที่เลือกอันที่สองเป็นตัวนี้ได้เนี่ยคือเราไปสร้าง sequence หรือไปสร้างลำดับนะครับ ในคลิปนี้ผมยังไม่พูดถึงอันนี้แล้วกันนะ เอาเอาแบบพื้นฐานก่อนง่ายๆนะครับ ต่อไปอันที่สาม second spend on each slide ตรงนี้เราไม่ต้องไปปรับก็ได้นะครับ เพราะเราใช้วิธีการบันทึกเสียงตามสไลด์เนาะ มันก็จะรันตามเสียงที่เราบรรยาย แล้วมันก็จะข้ามสไลด์ถัดไปให้เลยนะครับ อ่ะ ผมตั้งทุกอย่างเสร็จแล้ว ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายให้เรา create video นะครับ พอเรา create video ออกมา มันก็จะบอกเราว่าไอ้วิดีโอตัวเนี้ยที่เราจะ create เนี่ย ให้มันไปอยู่ไหนล่ะ อ่ะ สมมุติผมเอาไว้ desktop แล้วผมก็กด save ตอนนี้มันกำลังเซฟวิดีโอเราอยู่นะครับ ก็คือมันจะประมวลผลอยู่ด้านล่างนี้ อ่ะ ตอนนี้อย่าเพิ่งไปปิดมันนะครับ ให้รอให้มันเสร็จก่อน ถ้าใครทำเยอะหรือใครทำชัด มันก็จะใช้เวลาประมวลผลนานหน่อยนะครับ อ่า นี่เสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ฮะ เนี่ยครับ ที่เราอัดไว้ เราก็เปิดคลิปนี้ตรวจสอบดูว่ามันเป็นตามที่เราสอนไหมนะครับ ก็ในขั้นตอนแรกนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดผมก็จะแนะนำไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนในกรณีต่อไปเนี่ย ถ้าจะใช้วิธีบันทึกหน้าจอหรือมี Office Mix หรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างผมจะมาอัพวิธีการทำให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับผม